สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวนะครับผม
ครับผมอ้วนPJฟาร์มครับ
ครับวันนี้พี่อ้วนเนาะครับมีอย่างที่มานำเสนอครับวันนี้พี่
เมื่อนี้เสนอ พ่อพันธุ์บีฟมาสเตอร์ครับ
พ่อพันธุ์บีฟมาสเตอร์
เจ้าถุงทองครับ
เจ้าถุงทอง
ครับ L2 4/20 ครับ
ครับวันนี้นะครับก็คือว่าไงนี่คือเจ้าถุงทองแบรนด์ L2 4/20 พี่อ้วนเนี่ยคือต้องเลือกแบรนด์นี้ครับพี่
ไอ้ มักในด้านอ่านของพันธุกรรมมันครับว่าจะเป็นความลึกของตัวความยาวของตัวมันสิ smooth กันพอดีนะครับมันสมดุลกัน
ครับนะครับว่าไงว่าเรื่อง ความลึกนะครับความ smooth ของโตของเม็ดสีที่น้องไอเนาะ
ครับผม
นะครับแล้วก็
ทาง
พี่ให้ความรู้พี่น้องเกษตรกรนะ งัวบีฟมาสเตอร์นี่คืองัวอย่างครับพี่
ว่ามีบีฟมาสเตอร์มันก็มันเกี่ยวตอบโจทย์เรื่องครั้งกับเรื่องกล้ามเนื้อแล้วครับเป็นงัวเนื้อครับ
เป็นงัวเนื้อนะครับเนาะ
ครับผม
นะครับตัวนี้เป็นงัวเนื้อบีฟมาสเตอร์นี่มีเขาเรียกว่ามีงัวทั้งหมด3สายพันธุ์นี่นะพี่เนาะ
แม่นครับบราห์มัน Shorthorn เฮียฟอร์ดครับ
มีบราห์มัน Shorthorn แล้วก็เฮียฟอร์ดพี่
ครับผม
ตัวนี้นะเป็นงัว3สายพันธุ์นะครับตัวนี้นะครับง่ายๆว่า
ครับผม
มันจะทนฝนทนแดด
ทนแดดทนฝนได้ครับ
ทนแดดทนฮ้อนทนฝนแล้วก็ว่าไงว่ามันเขาเอาจุดเด่นของงัวแต่ละสายพันธุ์เนี่ยมันอยู่ในงัวตัวนี้พี่น้องครับมีคนถามว่าเอาเลี้ยงงัวตัวนี้ขายให้ผู้ใด ตัวนี้นะครับก็คือพี่อ้วนวอยฟังเนี่ยนะครับสามารถเป็นงัวลาบได้ครับตัวนี้
อันนี้เป็นงัวเนื้อทั่วไปครับเป็นงัวเนื้อแดงที่บ่มีไขมันนะครับ
เป็นงัวเนื้อแดงที่มีไขมันนะพี่เนาะ
ครับผม
นะครับว่าไงว่าเป็นงัวลาบใดงัวยังใด
ครับผมตลาดเนื้อต้องการครับต้องการอย่างมากเลยครับ
นะครับ
ผม
ตลาดเนื้อต้องการอย่างมากพี่น้องครับว่าไงว่างัวพันธุ์นี่คือมันใหญ่เร็วพี่น้องครับก็คือ
ใหญ่เร็วเลยขายได้ง่ายน้ำนะครับ
ขายง่ายใหญ่เร็วถ้าพี่น้องเลี้ยงราคาเท่ากันถ้าต่อไปนอกขนาดเนาะต้องการตอบโจทย์เรื่องราคาเนื้ออย่างเดียวเนี่ยนะครับพี่น้องว่าไงว่างัวตัวนี้นะมันก็สามารถที่สิตอบโจทย์เรื่องเนื้อคือเลี้ยงแค่10 เดือนนะครับหรือปีหนึ่งก็ได้ราคาประมาณ 30,000 บาทเพราะว่ามันฐานะอิงอามตามน้ำหนักครับเพราะว่ามันเฮ็ดให้คือการเจริญเติบโตมันเร็วครับเพราะว่ามันเป็นงัวเนื้อแล้วน้ำนมอย่างนี้นะพี่เนาะ
แมนครับ
นะครับมันเป็นคือถึงได้คืองัวเนื้องัวนมอย่างนี้งัวพันธุ์เดียวกันนะครับประมาณนี้นะครับ
ครับผม ครับ
แต่ว่าเขาของบ่สูง
บ่สูงครับเขาจะสูงเฉพาะโตขาเตี้ยครับขาสั่นครับ
ขาสั่นมันจะความสูงอย่างสมมติคล้ายๆกับไอ้ชาโลเล่นะพี่เนาะ
แมนครับแมนแมนแมน
แต่ว่าของเขาคือจะทนร้อนนะครับ
ทนร้อนกว่าจะดีกว่าครับ
ประมาณนี้พี่น้องครับ
ครับผม
พี่งัวตัวนี้นะครับพี่ซื้อจากไซครับตัวนี้
ไอ้ซื้อมาจาก ฟาร์ม L2 โดยตรงเลยครับ
L2 เนาะ
ครับผม
อันนี้คืองัวนำเข้าจากอเมริกาพี่เนาะ
เป็นงัวนำเข้าจากอเมริกาครับ
พี่นำเข้ามาตอนอายุปีของงัวตัวนี้
ตอนนี้ตกลงซื้อขายตอนอายุ 12 เดือนครับ
12 เดือน
ครับผม
ตัวนี้พี่ซื้อมาราคาเท่าไหร่พี่บอกได้ไหมครับ
1 ล้านบาทครับ
1 ล้านบาท
ครับผม
พี่น้องครับงัวตัวนี้ราคาซื้อมาในราคา1 ล้านบาท
ครับผม
แต่ว่าพี่อ้วนนะครับจะมาให้พี่น้องเกษตรกรคือซื้อราคาสากลนึงกับพี่สโลแกนพี่อ้วนไหม
อ๋อ
สู่รากหญ้าเลย
<laughs> ราคาเกษตรกรสู่สากลครับ
อ๋อ ราคาเกษตรกรสู่สากล
ครับผม
คือว่าไงว่า สามารถซื้อน้ำเชื้อพี่อ้วนน่ะจากราคาเกษตรกร คือพี่น้องเกษตรกรสามารถเข้าถึงได้ งัวซื้อมาในราคา 1 ล้านบาท แต่ว่าสามารถที่สิเกษตรกรสามารถเข้าถึงได้ พี่อ้วนครับ ขายชุดอะไรครับตัวนี้ ขายยังไงครับ
ชุดละ 2,000 ครับ
ขายชุดละ 2,000
12 รถครับ
12 หลอดนะครับตัวนี้นะครับ
ครับผม
ว่าไงว่าตัวนี้งัวพี่อ้วนขายคือ 2,000 12 หลอดนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวพี่อ้วนเชิญทางนี้นะครับพี่อ้วนนะครับ ที่นี่นะพี่อ้วนมีโครงการในช่วงนี้ครับ พี่น้องเกษตรกรหรือหมอผสมเทียมที่อยากจะได้น้ำเชื้อ หรือว่าอยากจะมาเป็นลูกค้าพี่อ้วนในการขายน้ำเชื้อครับตอนนี้
อ๋อ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ มาคุยกันได้ครับ สิเอาเป็นตัวแทนจำหน่าย หรือว่าหมอผสมเทียมที่ยังบ่มีทุนในการลงทุน
ครับ
ก็ยังเฮ็ดคือเก่าแหละครับ โครงการปันน้ำใจสู่หมออาสาครับ
เป็นโครงการปันน้ำใจสู่หมออาสา
ครับผม
ถ้าผู้ใด
ใช้ก่อนผ่อนทีหลังนะครับ
ใช้ก่อนผ่อนทีหลัง
ครับ
บ่ย้านถืกโกงครับพี่
บ่ครับ บ่
นะครับ ตอนนี้มีคนเข้าโครงการพี่อ้วนหลายไหมครับตอนนี้
หลายครับ หลายครับ ตอนนี้ก็ติดคิวส่งถังหลายอยู่ครับ เพราะว่าถังมันเข้ามาช้าครับ เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องโควิดอยู่ด่านเวียดนามครับ
ครับ
ถังก็สิเข้ามาช้าแหน่ ก็คนที่จองไว้ก็อดใจรอแหน่จักหน่อยครับ คงอีกบ่กี่มื้อก็น่าสิได้แล้วครับ
ครับ ว่าไงว่าคือถ้าผู้ใดทุนหน่อยเป็นหมอจบใหม่
ครับผม
นักศึกษาจบใหม่ที่ทุนทันได้มี ต้องการพี่อ้วนลงทุนให้ คือใช้ก่อนผ่อนทีหลัง
ครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ
เข้ามาได้นะครับ ใช้น้ำเชื้อของพี่อ้วนนะครับ
ครับผม
ที่นี่ถ้าผู้ใดสนใจสามารถติดต่อช่องทางได้เลยครับพี่
ก็ PJ ฟาร์มครับ 090
ครับ
997 8265 ครับ
ครับ อีกเรื่องหนึ่งครับ ช่องทางการติดต่อ เฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊ก PJ ฟาร์ม แล้วก็ลำไยลอยแก้วครับ
ครับ PJ ฟาร์ม แล้วก็ลำไยลอยแก้วพี่อ้วนเนาะ
ครับผม
เอาพี่น้อง อันนี้ให้ฝากถึงเกษตรกรสำหรับคนที่เปิดใจใช้พี่อ้วนครับ
เปิดใจเกษตรกรที่อยากทดลองใช้หรือว่าอยากลองว่ามันบีมาสเตอร์สิเป็นแนวใดก็ลองปรึกษา โทรมาปรึกษากับผมได้เด้อครับ
ครับ
เพราะว่าเป็นงัวเนื้อที่ตอบโจทย์ดีที่สุดในเขตบ้านเฮาแหละครับ ตอนนี้ เพราะว่ามันทนร้อนได้
ครับ
มันเลี้ยงง่าย กินง่าย อยู่ง่ายครับ สำหรับบีมาสเตอร์นะครับ
ครับ ว่าไงว่าตัวนี้เป็นงัวในฝันของทุกคนนะตัวนี้เนาะ
ครับผม
อนาคตข้างหน้าตัวนี้อาจจะเป็นงัวที่ติดตลาดในอนาคตก็ได้พี่น้องครับ เพราะว่ามันเป็นงัวที่บ่มีปัญหาเรื่อง เขาเอิ้นว่าเรื่องความทนความร้อนนะครับ แล้วก็ใหญ่เร็ว ได้เนื้อเร็ว แล้วก็เนื้อลาบพร้อมพี่น้องครับ
ครับ ครับ เป็นงัวเนื้อแดงครับ
เป็นงัวเนื้อแดงนะ บ่มีไขมันแทรกหลายนะครับประมาณนี้เนาะ
ครับผม ครับผม
สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่อ้วนครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ